สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อบุคคลในประวัติศาสตร์เอเชียที่ชีวิตนี่ โอ้โห เหมือนในหนังเลยนะครับ คาวาชิมะ โยชิโกะ
ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ คือเธอเป็นเจ้าหญิงจีนนะ เกิดตอนราชวงศ์ชิงใกล้จะล่มสลายแล้ว แต่ว่าเอ่อโชคชะตาก็พาไปญี่ปุ่น กลายเป็นสายลับ
อือหือ
แถมยังแต่งตัวข้ามเพศอีก แล้วก็มีความฝันอยากจะกู้ชื่อเสียงวงตระกูลคืนมา
ค่ะ คือภาพลักษณ์เธอนี่ เอ่อ มันต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกสื่อญี่ปุ่นนี่ แบบว่ายกย่องเป็นฮีโร่เลย สร้างแรงบันดาลใจมาก
แต่ในทางกลับกันคนจีนเนี่ยมองเป็นว่า
คนทรยศชาติ
ค่ะ
เป็นคนที่แบบเลวร้ายที่สุดคนหนึ่งเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะ น่ากลัวมาก
วันนี้เราก็เลยจะมาเออลองดูข้อมูลจากหลาย ๆ บทความที่เรามีนะครับ มาประติดประต่อเรื่องราวกันดู
ค่ะ พยายามทำความเข้าใจตัวตนเนาะ
ใช่ครับว่าจริง ๆ แล้วเธอเป็นใครกันแน่ ท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เอ่อจุดกำเนิดเลยดีกว่า เธอเกิดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ ชื่อเดิมคืออ้ายซินจวงหลัวเสียนวู
อืม ชื่อแมนจูเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นลูกสาวคนหนึ่งในบรรดาลูกทั้งหมด สามสิบแปด คนของเจ้าชายซ่านฉี
โห สามสิบแปด คน
ครับ เชื้อพระวงศ์แมนจูราชวงศ์ชิงเลย
ค่ะ ต้องนึกภาพตามนิดนึงนะคะ คือราชวงศ์ชิงเนี่ยเป็นชาวแมนจูปกครองจีนมาเอ่อสองร้อย กว่าปี
นานมากนะ
ค่ะ แต่พอมาถึงช่วงนั้นแหละต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ อำนาจก็เริ่มคลอนแคลนแล้ว
เหมือนกับจักรวรรดิใกล้จะล่มสลายพอดีตอนเธอเกิด
ใช่ค่ะ จังหวะนั้นพอดีเลย
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ครับ การปฏิวัติซินไห่
อืม อ๋อ ที่นำโดยซุนยัตเซน
ใช่ครับ ล้มล้างระบอบกษัตริย์ไปเลย ตั้งสาธารณรัฐจีนขึ้นมาแทน ทีนี้ผลกระทบกับชีวิตเธอโดยตรงเลยคือ
ค่ะ
ตอนนั้นเธออายุประมาณ แปด ขวบเอง ถูกส่งตัวไปญี่ปุ่น
เอ้า ไปทำไมคะ
ไปอยู่กับเพื่อนของพ่อ ชื่อนานิวะคาวาชิมะ อยู่ที่โตเกียว แล้วก็ได้ชื่อใหม่ที่เราคุ้นกันนี่แหละครับ โยชิโกะคาวาชิมะ
อ๋อ ค่ะ กลายเป็นคนญี่ปุ่นไปเลยในช่วงหนึ่ง
แต่ชีวิตวัยเด็กที่ญี่ปุ่นนี้ก็ อืม ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไปเลยนะ
ยังไงคะ เล่าหน่อย
มีเรื่องเล่าว่าเธอขี่ม้าไปโรงเรียนนะครับ
โห ขี่ม้า
ครับ แล้วก็ชอบแต่งตัวเป็นผู้ชาย ตัดผมสั้นกุดเลย ผมว่าภาพมันต้องแปลกมากๆนะในสังคมญี่ปุ่นยุคนั้น
ใช่ค่ะ คงเป็นที่ฮือฮาพอสมควรเลย
มันก็น่าคิดนะ ว่าอะไรทำให้เธอเป็นแบบนั้น มีบันทึกว่าเธอเคยพูดแบบว่า ฉันตัดสินใจจะเลิกเป็นผู้หญิงตลอดไป
แรงมาก
ครับ หรืออยากจะเป็นเพศที่ สาม ซึ่งอาอาจจะพยายามหนีการคลุมถุงชนจากพ่อบุญธรรมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
อืม ประเด็นเรื่องการต่อต้านขนบนี่น่าสนใจนะคะ มีคนเชื่อมโยงว่าเธอชื่นชมโจนออฟอาร์ควีรสตรีฝรั่งเศสด้วย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เหมือนเธออยากเป็นนักรบไม่อยากเป็นเจ้าสาว มีคำพูดตอนเด็กๆด้วยนะ ประมาณว่า ถ้าฉันมีทหาร สามพัน คน ฉันจะยึดประเทศจีน
โห คิดการใหญ่ตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่ค่ะ พ่อบุญธรรมก็บันทึกไว้นะคะว่า เธอปรารถนาจะเป็นเหมือนโจนออฟอาร์คที่เหมือนผู้ชาย มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะ ความทะเยอทะยาน ความรู้สึกแปลกแยก
ครับ พอโตขึ้นชีวิตก็ยิ่งเอ่อโลดโผนเข้าไปอีก มีเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ชายหลายคน ภาพลักษณ์ก็เลยดู อืมฉาวหน่อย
ค่ะ
พ่อบุญธรรมก็เลยพยายามจับแต่งงานกับเจ้าชายมองโก ชื่อการจูจาบ อยากให้เป็นหลักเป็นฐานละมั้ง
อืม แล้วเธอแต่งไหมคะ
ก็แต่งนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะปฏิเสธชีวิตแบบนั้นน่ะ
อ้าว
หนีออกจากชีวิตแต่งงานเลย ไปใช้ชีวิตกลางคืนในโตเกียว และก็ไปเซี่ยงไฮ้
อ๋อ เซี่ยงไฮ้ที่เขาเรียกว่าปารีสแห่งตะวันออก
ใช่ครับ ยุคนั้นคือแบบเฟื่องฟูมาก
ค่ะ
จุดนี้น่าจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยนะครับ ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบสี่
ค่ะ
สภาพคือแบบว่าไร้ที่พึ่งเลย ไม่มีครอบครัว ไม่มีเงิน อนาคตก็ไม่แน่นอน
อืม ลำบากนะ
ค่ะ ต้องดิ้นรน และจังหวะนั้นพอดีเลย กองทัพคันโตของญี่ปุ่นก็เข้ามาติดต่อ
อ๋อ กองทัพคันโตแมนจูเรียมานานแล้ว แล้วก็อยากได้ดินแดนนี้มาก
อยากจะผนวกเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมาคือกรณีมุกเดนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด
เหตุการณ์นั้นคืออะไรครับ
ก็คือวางระเบิดรางรถไฟเอง แล้วก็ไปโทษว่าเป็นฝีมือจีน เพื่อจะใช้เป็นข้ออ้างบุกยึดแมนจูเรียทั้งหมดเลย
โห แผนสูงนะ แล้วทำไมกองทัพญี่ปุ่นถึงมาสนใจคาวาชิมะล่ะครับ เธอดูเหมือนไม่ได้อยู่ในวงการทหารหรือการเมืองเลยนะ
นั่นสิคะคำถามน่าสนใจมาก เหตุผลหลักๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องสายเลือดเธอนะคะ
อ๋อ เพราะเป็นเชื้อพระวงศ์แมนจู
ใช่ค่ะ แล้วก็เคยแต่งงานกับเจ้าชายมองโกด้วย มันก็เลยมี connection กับคนในพื้นที่
ครับ เข้าใจแล้ว
แล้วก็บุคลิกเธอด้วยนะ ที่แบบชอบผจญภัย กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็เก่งเรื่องปรับตัวปลอมตัวอะไรแบบนี้ หน่วยข่าวกรองญี่ปุ่นก็เลยมองว่าน่าจะมีประโยชน์
แล้วเธอได้ไปทำงานกับใครครับในกองทัพ
เธอเข้าไปอยู่ในเครือข่ายของนายพลเคนจิโดอิฮาระค่ะ คนนี้เป็นนายทหารระดับสูงเลย มีอิทธิพลมากในแมนจูเรีย
อ๋อ ที่ได้ฉายาลอเรนซ์แห่งแมนจูเรีย
ใช่ค่ะ คนเดียวกันเลย แล้วก็น่าสนใจว่าคนนี้แหละที่อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมฝิ่นในแมนจูเรียด้วยนะ หาเงินทุนไงคะ
โห ทำทุกอย่างเลยนะฮะ และบทบาทแรก ๆ ของคาวาชิมะคืออะไรครับ
หนึ่งในภารกิจสำคัญเลยนะคะ คือไปโน้มน้าว อดีตจักรพรรดิปูยี จักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนนะคะ
อ๋อ ปูยี
ค่ะ ให้ยอมมาเป็นประมุขหุ่นเชิดของรัฐแมนจูกัวที่ญี่ปุ่นกำลังจะตั้งขึ้นมา
การที่เธอทำสำเร็จนี่ ถือเป็นความสำเร็จส่วนตัวของเธอด้วยไหมครับ แบบว่าได้ฟื้นฟูราชวงศ์ชิงตามที่ฝันไว้
อืม เป็นไปได้มากเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นการฟื้นฟูภายใต้อิทธิพลญี่ปุ่นก็ตามนะ แต่สำหรับเธอแล้ว นี่อาจจะเหมือนก้าวแรกในการทวงคืนสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นของตระกูลเธอก็ได้
ครับ มันก็ซับซ้อนนะ แรงจูงใจส่วนตัว ความภักดีต่อสายเลือด สถานการณ์การเมือง
ใช่ค่ะ ผสมปนเปกันไปหมดเลย
หลังจากนั้นบทบาทเธอก็ดูจะเข้มข้นขึ้น อันตรายขึ้น มีข้อมูลจากเอ่อนายทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เคยเป็นคนรักเธอด้วยนะ
ค่ะ เรียวคิจิ ทานากะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาอ้างว่าเธอมีส่วนในการเอ่อยั่วยุให้เกิดความรุนแรงในเซี่ยงไฮ้ปี หนึ่งเก้าสามสอง
ยังไงคะ
เขาบอกว่าเธอไปจ้างคนงานให้ก่อจลาจล เพื่อให้ญี่ปุ่นมีข้ออ้างส่งทหารเข้าไปในจีนเพิ่ม เรื่องนี้จริงไหมครับเนี่ย
เอ่อ เรื่องนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ คือคำกล่าวอ้างมันมาจากทานากะ ซึ่งความสัมพันธ์เขากับเธอก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ๋อครับ
แล้วข้อมูลบางส่วนก็มาจากหลังสงครามแล้ว อาจจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยว แต่ที่แน่ๆคือ เธอเข้าไปพัวพันกับปฏิบัติการลับของญี่ปุ่นในจีนจริงๆ
ครับ แล้วภาพลักษณ์เธอก็ถูกใช้ประโยชน์ทางการเมือง
เต็มที่เลยค่ะ
แล้วเธอก็ไม่ได้เป็นแค่สายลับ ยังมีบทบาททางทหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีรายงานว่าเธอนำกองกำลังทหารม้า ไม่ประจำการนะคะ หลายพันนายเลยในแมนจูกัว
โห ทำอะไรครับ
ก็ต่อสู้กับกองกำลังต่อต้านของชาวจีนในพื้นที่นะคะ ซึ่งภาพลักษณ์เจ้าหญิงนักรบแบบนี้แหละ ที่ญี่ปุ่นเอาไปขยายผลทางการประชาสัมพันธ์เยอะมาก
การประชาสัมพันธ์ที่ว่านี่ทำยังไงครับ
ที่ชัดที่สุดเลยคือ มีการตีพิมพ์นิยายอิงประวัติศาสตร์ชื่อโฉมงามในชุดบุรุษค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม
อ๋อ เรื่องนี้ดังมากในญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ดังมากๆค่ะ สร้างภาพเธอให้เป็นวีรสตรีผู้กล้าหาญลึกลับ น่าหลงไหลไปเลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็เสริมแต่งเรื่องราวเยอะมาก อาจจะบิดเบือนความจริงไปเลยก็ได้
ทำให้เรื่องจริงกับเรื่องแต่งมันปนกันไปหมด
ใช่ค่ะ เส้นแบ่งมันพล่าเลือนไปเลย
เธอนี่กลายเป็นเซเลบริตี้เลยนะ กลับไปญี่ปุ่นออกวิทยุมีอัลบั้มเพลงมองโกเลียด้วย
ค่ะ และยังเป็นผู้นำกองกำลังคุ้มกันปูยีอีก
ดูเหมือนชีวิตจะขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วนะ ตอนนั้น
จุดนี้แหละค่ะ คือความซับซ้อนที่น่าสนใจที่สุด เธอเป็นเจ้าหญิงจีนนะ แต่กลายเป็นฮีโร่ของญี่ปุ่น
มันขัดแย้งกันเองมาก
ใช่ค่ะ มีสุนทรพจน์หนึ่งที่เธอเคยพูดไว้ มันสะท้อนความรู้สึกนี้ดีนะ เธอบอกประมาณว่า ในฐานะผู้บัญชาการ ข้าพเจ้าเสี่ยงภัยในสนามรบ ได้รับบาดแผล แต่เมื่อคิดดูแล้วไม่ว่ามิตรหรือศัตรู เราต่างก็เป็นพี่น้องกัน
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกเลยนะ เหมือนคนที่ติดอยู่ตรงกลางจริงๆ ระหว่างสองขั้วอำนาจ
ค่ะ มันเหมือนเสียงสะท้อนความสับสนข้างใน
แต่ช่วงเวลาแห่งชื่อเสียงนี้มันก็อยู่ไม่นานใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมกองทัพญี่ปุ่นถึงเริ่มตีตัวออกห่าง
มีหลายปัจจัยนะคะ อย่างแรกเลยคือ เธอ ดังเกินไปแล้ว
อ้าว ดังแล้วไม่ดีเหรอ
สำหรับสายลับแล้ว การเป็นที่รู้จักมาก ๆ มันก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะ ประสิทธิภาพมันลดลง
อ๋อครับ เข้าใจได้
อย่างที่สองคือ เธอเริ่มแสดงความคิดเห็น วิจารณ์กองทัพญี่ปุ่นมากขึ้น
พูดมากไปว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะทำให้ผู้บังคับบัญชาไม่พอใจ ไม่ไว้ใจแล้ว
แล้วชีวิตส่วนตัวเธอล่ะครับ มีปัญหาหรือเปล่า
หนักเลยค่ะ มีรายงานว่าเธอติดมอร์ฟีน ติดฝิ่นอย่างรุนแรงเลย สุขภาพก็แย่ลงเพราะซิฟิลิสด้วย
โห
พอเริ่มคุมตัวเองไม่ได้ เธอก็หันไปใช้วิธีข่มขู่ รีดไถเงินจากคนจีนรวยๆ
อ้าว ทำไมทำแบบนั้น
ก็คงหาเงินไปซื้อยาเสพติดละมั้งคะ จนสุดท้ายทางการญี่ปุ่นต้องเข้ามาควบคุมตัว กักบริเวณเธอไว้
มีข่าวลือด้วยนี่ ว่านายพลระดับสูงบางคนพยายามจะกำจัดเธอ
ใช่ค่ะ มีข่าวลือเกี่ยวกับนายพลฮายาโอะทดะ ซึ่งว่ากันว่าเป็นคนรักอีกคนของเธอ แต่สุดท้ายก็แค่ย้ายเธอไปกักบริเวณที่ญี่ปุ่นแทน
แต่โดยรวมคือเธอหมดประโยชน์แล้วในสายตากองทัพ
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันเป็นแบบนั้น
และสภาพเธอก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะจบเป็นยังไงครับ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอกลับไปอยู่ปักกิ่งค่ะ ซึ่งตอนนั้นญี่ปุ่นยังยึดครองอยู่ สภาพคือ เหนื่อยล้า โดดเดี่ยว สุขภาพแย่มาก
อืม
เงินทองก็หมดไปกับยาเสพติด กับการติดสินบนทหารเพื่อความปลอดภัย มีแค่ลิงที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน
โอ้โห ฟังแล้วหดหู่จัง เป็นช่วงขาลงจริง
ใช่ค่ะ ขาลงแบบสุด
ๆ แล้วจุดจบก็มาถึงหลังสงครามสิ้นสุด
ๆ ค่ะ พอญี่ปุ่นแพ้สงคราม สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โซเวียตบุกแมนจูกัว ปูยีถูกจับ รัฐแมนจูกัวล่มสลาย
ครับ
แล้วเดือนตุลาคม กองทัพจีนคณะชาติก็ยึดปักกิ่งคืนได้
แล้วเธอก็ถูกจับทันทีเลยเลย
วันรุ่งขึ้นเลยค่ะ สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถูกจับข้อหาทรยศชาติเลย ตราหน้าว่าเป็นฮั่นเจี้ยน
คำนี้แรงมากนะ
แรงมากค่ะ หมายถึงคนทรยศต่อเชื้อชาติฮั่นเลย การพิจารณาคดีเธอเนี่ยเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศเลยนะคะ
แล้วการพิจารณาคดีเป็นไงครับ ยุติธรรมไหม มีหลักฐานอะไรบ้าง
อันนี้ก็ซับซ้อนอีกแล้วค่ะ คือ ศาลตอนนั้นอยู่ภายใต้แรงกดดันจากสังคมจีนที่เกลียดชังญี่ปุ่นมากๆหลังสงคราม
ครับ บรรยากาศมันคง
ใช่ค่ะพอขาดหลักฐานชัดๆ เรื่องการจารกรรมศาลก็เลยไปอ้างอิงข้อมูลจากนิยายเรื่องโฉมงามในชุดบุรุษนะคะ
อ้าว เอานิยายมาเป็นหลักฐานเหรอครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงข่าวต่างๆ ที่เขียนเรื่องเธอแบบเกินจริงมาตลอดหลายปี เธอกล่าวจากในคุกประโยคหนึ่งนะ น่าคิดมาก
ว่าไงครับ
เธอบอกว่าทั้งชีวิตของฉันถูกปั้นแต่งจากข่าวลือผิดๆเกี่ยวกับฉัน และฉันก็จะตายเพราะข่าวลือผิดๆที่ต่อต้านฉัน
โอ้โห ฟังแล้วเศร้าเลยนะ เรื่องแต่งกลายมาตัดสินชีวิตจริง
ค่ะ น่าเศร้ามาก
สื่อจีนเรียกเธอว่ามาตาฮารีแห่งตะวันออกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบกับสายลับหญิงชื่อดังในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เธอก็ถูกประหารด้วยการยิงที่ท้ายทอยในลานเรือนจำ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ แม้จะมีภาพศพออกมา แต่ก็ยังมีข่าวลือว่าเธอหนีไปได้
ใช่เลยค่ะ ชื่อเสียงเรื่องความฉลาดเอาตัวรอดเก่งของเธอนี่แหละทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ นานา
มีคนอ้างว่าเห็นเธอหลังจากนั้น
มีค่ะ มีคนอ้างว่าเห็นเธอมีชีวิตอยู่หลายปีต่อมา อย่างข่าวลือว่ามีคนเห็นเธอปีนต้นไม้อยู่ที่เมืองฉางชุน อดีตเมืองหลวงแมนจูกัว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นู่น
โหโห จริงเหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะ แต่มันก็สะท้อนว่าตัวตนเธอยังเป็นปริศนา สร้างความสนใจได้อยู่แม้จะเสียชีวิตไปแล้ว
สรุปแล้วชีวิตของคาวาชิมะโยชิโกะนี่มันสอนอะไรเราได้บ้างครับเนี่ย จากเจ้าหญิง สู่สายลับ สู่จำเลย แล้วก็กลายเป็นตำนาน
ดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องอัตลักษณ์ ตกลงเธอเป็นใครกันแน่ จีน แมนจู หรือญี่ปุ่น
ความภักดีอีกล่ะ อยู่กับอะไร ตระกูล ชาติ หรือตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญเลย คือประวัติศาสตร์จดจำคนแบบนี้ยังไง คนที่ยืนอยู่บนเส้นแบ่งความขัดแย้ง โดยเฉพาะเมื่อเรื่องราวของเขาถูกปรุงแต่งอย่างหนัก จากสื่อ จากโฆษณาชวนเชื่อตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ นะ ว่าชีวิตเธอถูกขับเคลื่อนด้วยเจตจำนงตัวเองแค่ไหน เทียบกับการถูกใช้เป็นเครื่องมือ
ค่ะ แล้วภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้น โดยเฉพาะจากนิยายเรื่องนั้น มันส่งผลต่อชะตากรรมเธอ แล้วก็ส่งผลต่อความเข้าใจที่เรามีต่อตัวเธอในปัจจุบันยังไงบ้าง
เป็นเรื่องที่คงหาคำตอบสุดท้ายได้ยากจริง ๆ ครับ